สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้พามาใส่กุ้งนะครับพี่น้องมาดักกุ้งดักปูดักปลาหน่อยน้ำกัน กะมื้อนี้เขาใส่เป็นนี่ครับผมเป็นมุ้ง มุ้ง ผมมีอยู่สามหลังนะครับพี่น้องมาสามหลัง ก็ คิดว่าสิใส่เลาะนี่เลาะฟังนี่ ถ้ามันมีโตก็สิพอได้ปนนะครับ คืออยากกินปนปนกุ้ง ก็ เหยื่อที่ใส่มื้อนี้เป็นเหยื่อ ห้ำห้ำขั่วแล้วก็ผสมกับกะปินะ ปกติผมใส่สูตรนี้ก็ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ใส่ สามสี่หลังปกติก็เอ้าซ้ำสิปนสิแจ่วนี่ก็สิบ่ได้อยู่บ่ครับผม หมายนี่แหละครับผม เดี๋ยวใส่น้ำหิมน้อง ก็หาเลาะเบิ่งหมองไหนสิเป็นสิเหอะเนี่ย <laughs> หมองไหนมันเป็นมีอันนี้เนี่ยก็ น้ำแหนมหยังคามมีกุ้งมีปลามาหมุนมาซ้อก็สิ ใส่ไว้ ไปครับผม ไปดักไปใส่น้ำกันครับ ลุยกันครับ น่าจะโอเคครับ ใส่เหยื่อกัน นี่ครับผม เบิ่งกันว่าสิ มีตนมีโตบ่ กล้วยเลยพี่น้อง กล้วยสิบเหยียบสมอ ใส่หมูแหนนี่ครับ เสร็จเรียบร้อยอีกหนึ่งหลังครับ โอ้ ปลาซิวหน่อยขึ้นไหล ใส่นี่กันนะจากหลังพี่น้อง เสร็จอีกหนึ่งหลังครับ เรียบร้อยแล้ว นี่ครับผม หมายเขาเนาะ เหมือนกันครับผม ว่ามันสิได้โตบ่นะครับจังถามมาลุ้นกัน สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้านะครับผม ออกมาเช้าสวยเติบแล้วครับพี่น้องแดดออกแล้วหกโมงกว่าแล้ว <laughs> ออกมากะว่า มาเบิ่งกับเขาวกับปลานะครับพี่น้องที่เขาดักไว้สิได้บ่สิได้แนวกินบ่พี่น้องไปครับผมไปเบิ่งกัน วิถีชาวบ้านเฮา จะสิได้ แนวกินเช้าบ่แล้วพี่น้อง โอ้ย ปลาซิว ปลาซิวเข่าอยู่เด้พี่น้อง โอ้ย ปลาเขาเอื่นเลย ปลามันฆ่า ฆ่าอยู่นะหมูนี่ บ่บ่มีกุ้งพี่น้อง มีแต่ปลาซิวโอ้ มันเสกกุ้งไปปนบ่ได้ตัวนี้ แสดงว่ากุ้งบ่มีเด้ครับ มีแต่ปลาตัว นี่ครับผม หลังนี้มีกุ้งอยู่ครับ หรือว่าหลังวังหันเขาใส่ลึกไป หลังนี้มีกุ้งอยู่ หลังนี้มีกุ้งครับ มีทั้งกุ้งทั้งปลาครับ โอ้ได้ปนอยู่ครับพี่น้องได้ปนอยู่ เบิ่งหลังต่อไปครับ ต้องใส่หม่องมีหญ้าครับพี่น้องหลังนี้ก็มีครับ เพราะว่า สิเห็นว่านี่มันอยู่ มันไต่อยู่ ไต่ยุบยับยุบยับอยู่ครับ โอ้ โอ้เดี๋ยวปนอยู่ดอกพี่น้อง ได้ปนอยู่ครับ ปนปนปน โอ้ หลังนี้กุ้งล้วนๆครับ นี่ครับผม กุ้งล้วนๆ อืมปนแล้วปนแล้ว ครับผมหลังจาก ฟังทางนู้นเขาเบิ่งกุ้งแล้วนะครับพี่น้องสามหลัง ใส่ร่องเบิ่ง ไอ้ มีกุ้งอยู่สองเนาะ หลังหนึ่งบ่มีกุ้งมีปลาซิว ผมก็เลยหลอกมาเบิ่งหลอบนำ หลอบที่เขาใส่ไว้นี่นำกัน เออที่ถือบ่ครับหลอบ เบิ่งหลอบนำครับ โอ้ย รอบนี้เป็นปลาเข็งใหญ่ครับ นี่ปลาเข็งใหญ่ปลาเข็งสามสี่ตัว โอ้ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง นี่ครับผมปลาเข็งใหญ่ ให้ปลาเข็งไปปิ้งน้ำครับ นี่แหละครับผมวิธีแบบบ้านๆเฮา แต่ว่าบ่ขานพอได้กินอยู่ดอก <laughs> ใส่หันใส่นี่ไว้ ออกมา ข้านไปใส่ละ เข็งใหญ่ครับโอ้ ปลาเข็งปลาสลิด เอ้ยปลากระเดิด หอยหอยบ่เอาบ่กระเทือน อืม ครับผม สรุปนี่ครับผมเขาได้ เขาได้กุ้งครับพี่น้องกุ้ง กุ้งกุ้งกุ้ง นี่หลังหลังนี่กุ้งล้วนเลย พอดีได้ปน เดี๋ยวจะลองมาใส่ไหม อาจจะหามาใส่เพิ่มครับพี่น้องนี่มาลองเบิ่งซื้อสามหลัง ว่ามันสิมีกุ้งบ่เอาพอได้กินอยู่ได้พี่น้องพอได้ปนอยู่ได้ <laughs> แล้วกันนี่ครับผมปลาหลอบ ที่เขาดักไว้เนาะ นี่ครับผมเป็นวิธีแบบบ้านๆเนาะหาอยู่หากิน น้ำหนองน้ำหยังกะพอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องกับข้าวกับปลากะ อยากกะลงมาหนองครับ บ่ได้แนวใดก็ได้แนวหนึ่งละ <laughs> ได้หน่อยได้หลายอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเฮา นี่คือเป็นวิธีที่เฮาหาอยู่หากินแบบ ชาวบ้านเฮานะครับพี่น้องกะ หากินน้ำตรงน้ำทาน้ำไห้น้ำหน้าน้ำห้วยน้ำหนอง กะฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ ที่สำคัญอย่าลืมครับกดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิปคลิปต่อไปสิมีหยังกะทารุณทับเบิ่งน้ำกันครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ